ไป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 ออกแลนออกค่ะแลนออกนำแลนออกค่อยๆตีค่อยๆตีไปค่อยๆตีไป ตีไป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 
ไหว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 
ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลยค่ะเดินไปเดินไปเดินไปข้างหลังตามมาข้างหลังตามมาไวๆ กด speed check ไปเลยกด speed check ไปเลยกด speed check กด speed check ขึ้นสัตว์ค่ะขึ้นสัตว์เดินเข้าไปเดินเข้าไปเลย
ผมผมถึงเสาแล้วนะ
คุณปื้มรอก่อนคุณปื้มรอก่อนตีหลังไปตีหลังตีหลังตีหลัง ตีเข้าไปตีเข้าไป
ผมลงเสาให้อยู่ผมลงเสาให้อยู่ ไม่ไม่ได้แล้วมันมาเยอะมาเยอะละ
ตามหลังมาอยู่ตามหลังรอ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 ตามหลังมาอยู่ตามหลังมาอยู่ อีกจึงนึงอ่ะอีกจึงนึง
เตะมัน
เดี๋ยวกดเดี๋ยวกดน้ำแข็งใส่กับแจมกับแจมวัฟเฟิลนะคะกดน้ำแข็งใส่กับแจมวัฟเฟิลนะแล้วเดี๋ยวลงนะกดน้ำแข็งใส่ลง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 ไปเลยลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยอย่ายืนบันไดนะอย่ายืนบันไดอย่ายืนบันได ลงมาค่ะลงมาลงมามีแรงไหมเออพาชุบหน่อยพาชุบหน่อย พาชุบค่ะพาชุบพาชุบพาชุบ
วางอยู่
ไม่ได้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  ตีบอสค่ะตีบอสตีบอส
คนน้อยคนน้อยคนน้อย
ตีบอสเลยตีบอสเลยโฟกัสบอสโฟกัสบอสเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในโฟกัสบอสค่ะโฟกัสบอส ฆ่าคนได้หน่อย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 
ไม่ได้ครับตีบอสอยู่ตีบอสอยู่
ฆ่าคนได้หน่อยค่ะฆ่าคนได้หน่อย
ใครไม่ใช่สายเอกี่คน ได้ปะ
อุ้ยได้หรอวะ
ได้ไหมอ่ะ
ดูว่า
ไปได้วะ
ได้ไหม
ได้จีโอจีโอได้จีโอได้
โอเคโอเคมามามาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเราถอยออกกดออกครับกดออกออกอยู่ฟ้าใหญ่นี่แหละกดออกไปรอหน้าหน้า safe กดออกไปรอหน้า safe เดี๋ยวเราตีจีจีจีโอกัน กด speed เควิ่งเลยครับวิ่งวิ่งทะลุมาวิ่งทะลุมาวิ่งทะลุมาอ้อมมาเอาตัวข้างในอ้อมมาเอาตัวข้างในอ้อมมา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 แล้วแทงเลยตัวข้างในตัวข้างในอยู่ตรงแลนมาครับแทงแทงไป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 งั้นแลนออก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 ครับเตะได้เตะเตะได้เตะเตะได้เตะแล้วงั้นแลนออกไปแทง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 ไปพาราแทงไปตายเยอะตายเยอะตายเยอะพาเพื่อนนะครับพาเพื่อนมาเตะไปเตะไปครับเตะไปเตะไปตีนขึ้นเยอะตีนขึ้นเยอะตีนขึ้นเยอะตาย
เตะหน่อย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 ค่ะเตะหน่อย
เตะเร็วเอาออโต้แล้วเตะเอาออโต้แล้วเตะเตะเลยครับเตะเลยเตะเลยเตะวิ่งเข้ามาฝั่งขวานะฝั่งขวานะฝั่งขวาเนี่ยเยอะเยอะเยอะงั้นแรงไปครับงั้นแรงไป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 เตะเตะไปก่อนเตะไปก่อนเตะไปครับเตะไปเตะไปเตะไปเตะออกไปเตะออกไปเตะไปที่เหลือวิ่งลงมาเสาครับที่เหลือวิ่งลงมาเสาวิ่งลงมาเสาวิ่งลงมาเสาแล้วแทงในเสาแทงในเสาไปเล่นในเสาเล่นในเสา เอาตัวนี้ออกไปให้หมดก่อนครับเอาตัวนี้ไปให้หมดก่อนเตะไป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 ตายแล้วเตะตายแล้วเตะนะครับ
ลงมาค่ะลงมาข้างบนลงมาข้างบนลงมาเตะเสร็จลงมาเลยเตะเสร็จลงมาเลย
ข้างบนเตะเสร็จแล้วข้างบนเตะเสร็จวิ่งไปเลยครับวิ่งไปในเสาเลยแลนให้เต็มเสาแลนให้เต็มเสาแลนให้เต็มเสาแล้วก็เตะไปแลนให้เต็มเสาแล้วก็เตะไป วิ่งไล่เกียร์ครับวิ่งไล่เกียร์หน่อยวิ่งไล่เกียร์วิ่งไล่เกียร์เกี่ยวให้หมดเกี่ยวให้หมดเกี่ยวให้หมด อ่าตี เอ หนึ่งกับ ซี หนึ่งครับ เอ หนึ่งกับ ซี หนึ่งวิ่งไปรอตรงหินเลยครับวิ่งไปวิ่งไปเลยวิ่งไปห้องหินเลยวิ่งไปห้องหินเลยที่เหลือเตะไปครับเตะไปเตะไปเตะเตะเอาออโต้แล้วเตะเอาออโต้
เตะหน่อยค่ะเตะหน่อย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 
เอ หนึ่ง ซี หนึ่งนะ เอ ซี เอ หนึ่ง ซี หนึ่ง เอ หนึ่ง ซี หนึ่งวิ่งไปเลยครับ เอ หนึ่ง ซี หนึ่งวิ่งไปเลยเตะไปครับเตะไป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 ที่เหลือเตะไปที่เหลือเตะไปเตะเราฆ่าเตะเราฆ่าดิดด้วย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 ดิดไปครับดิดไปดิดไปดิดไปยึดเสาของเรายึดให้เป็นเสาของเรา เอ หนึ่ง ซี หนึ่งครับ เอ หนึ่ง ซี หนึ่งเสาจะหมดแล้ว
สวยสวย
เอ หนึ่ง ซี หนึ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปที่เหลือเตะไปครับเตะไปเตะไปเตะเตะเอาออโต้แล้วเตะเอาออโต้
เตะหน่อยค่ะเตะหน่อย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 
เอ หนึ่ง ซี หนึ่งนะ เอ ซี เอ หนึ่ง ซี หนึ่ง เอ หนึ่ง ซี หนึ่งวิ่งไปเลยครับ เอ หนึ่ง ซี หนึ่งวิ่งไปเลยเตะไปครับเตะไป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 ที่เหลือเตะไปที่เหลือเตะไปเตะเราฆ่าเตะเราฆ่าดิดด้วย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 ดิดไปครับดิดไปดิดไปดิดไปยึดเป็นเสาของเรายึดให้เป็นเสาของเรา เอ หนึ่ง ซี หนึ่งครับ เอ หนึ่ง ซี หนึ่งเสาจะหมดแล้ว
สวยสวย
เอ็นซีหนึ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปที่เหลือวิ่งมาครับที่เหลือวิ่งมาถ้าได้เสาแล้ววิ่งมาเอ็นหนึ่งซีหนึ่งรอก่อนนะครับรอก่อนนะรอก่อนมันเข้าห้องหินนะตัวรอเพื่อนก่อนนะครับตัวรอเพื่อนก่อน ฆ่าตัวตามทางครับฆ่าตัวตามทางไปเลย
ไปค่ะ
มามาครับมามามาที่เหลือวิ่งมาที่เหลือวิ่งมาที่เหลือวิ่งมากด speed เค้กแล้วก็วิ่งมาเลยครับกด speed เค้กวิ่งมาเลย สามนาทีสามนาทีสามนาทีกด speed เค้กวิ่งมาครับกด speed เค้กวิ่งมาเอ็นหนึ่งซีหนึ่งพร้อมไหมครับพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมปั๊มยาปั๊มยาวิ่งไปนัวห้องหินเลยวิ่งเข้าไปนัวห้องหินเลยไปเลยไปเลยวิ่งวิ่งไปนัวข้างหลังเลยวิ่งวิ่งเข้าไปนัวข้างหลังวิ่งเข้ามาในหินก่อนนะวิ่งเข้ามาในหินแล้วก็นัวไปนัวไปใครโฟกัสตีได้ตีใครโฟกัสตีได้ตีแบ็คโฮนะครับเด็กเนี้ยงานแรงงานแรงพี่งานแรงงานแรงออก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 ที่เหลือวิ่งมาที่เหลือวิ่งมาที่เหลือวิ่งมา
ตีหินนะตีหินนะตีหินนะ
ที่เหลือวิ่งมาโฟกัสตีหินนะครับ
เวลาอยู่เวลาอยู่ตีหินนะ
โฟกัสไปโฟกัสตีหินนะโฟกัสที่อะไรโฟกัสตีหินนะพี่โฟกัสโฟกัสไปโฟกัสไปไล่เกียร์ไล่เกียร์แล้วก็โฟกัสตีหินไปตีไปครับพี่ตีไปตีไปตีไปสวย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 เตะด้วยเตะด้วยเตะด้วย
เดินเข้ามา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 เลยค่ะเดินเข้ามา
ที่เหลือ
ช่องแคบอะเดินเข้ามา
ที่เหลือเดินเข้ามาเลย ที่เหลือเดินเข้ามาที่เหลือเดินเข้ามาแล้วก็เตะไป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 เตะได้ชนะเตะได้ชนะเตะไปเลยครับแบ็คโฮหน่อยแบ็คโฮหน่อยเตะแบ็คโฮไปตรงที่มันยืนเยอะหน่อยไปแทงพี่สวยสวยสวยดึงเพื่อนหน่อยครับดึงเพื่อนหน่อยข้างหลังตายข้างหลังตายพาไปดึงเพื่อนหน่อยสวย
มีมีพีเฟอร์ตั้งโซนอยู่หนึ่งนะมีเฟอร์ตั้งโซนอยู่หนึ่ง
รูตั้งโซนอยู่หนึ่งเหรอไปดิไปดิไปดิไหลมาครับพี่ไหลมาใครอยู่ข้างบนใครอยู่ข้างบนลงมาลงมาไหลมาหนึ่งครับไหลมาหนึ่งไหลขึ้นมาหนึ่งไหลขึ้นมาหนึ่งเร็วเร็วเร็วไหลมาเลยไหลมาเลยไหลมาเลยไหลมาด้วยไหลมาด้วยไหลมาด้วยไหลมาครับไหลมาไหลมาไหลมา ไหลมาไหลมา ไอ้เอาเฮียนี่ทีมเรานี่หว่า ไหนอะอ๋อรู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 ยัดรูยัดรูยัดรูยัดเข้าไปงานแลนออกงานแลนออกงานแลนออกเลยยัดไปเลยงานแลนออกเลยยัดไปเลยยัดไปเลยครับพี่ยัดไปเลยยัดไปเลยยัดไปเลยยัดมายัดมา
แคปิเข้าขวาแคปิเข้าขวาแคปิเข้าขวา
หันขวานะหันขวาไปหน้าบัฟนะหันขวาหน้าบัฟหันขวาหน้าบัฟรับรับแกไปเข้าได้คาปิคอน ตีไปพี่ตีไปตีไปตีไป
เตะหน่อยค่ะเตะหน่อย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 
เข้าออกมาไหมเนี่ย
มีเฟอร์หนึ่ง
เอาออโต้เอาออโต้เอาถุย
คาปิคอน
เอาออโต้ออกแล้วเตะหน่อยค่ะเตะหน่อยคนละจึ๊กคนละจึ๊กคาสคามินให้เพื่อนด้วยนะ
รอด ดึงเพื่อนครับดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนคาปิคอนนะคาปิคอนนะคาปิคอนคาปิคอนมาคาปิคอนมาหันหันไปหันไป safe zone หันไป safe zone หันไป safe zone ดึงเพื่อนดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนเรายัดคาปิคอนไปเลยดึงเพื่อนเรายัดคาปิคอนไปดึงไปครับดึงไปดึงดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงมาดึงขึ้นมายัดไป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 ไม่ต้องเล่นถึงหน้า safe นะบนบันไดพอบนบันไดพอบนบันไดพอยัดไปครับยัดไปยัดไปตีไปตีไปดึงเพื่อนครับดึงเพื่อนแลนด้วยแลนด้วยแลนหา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 ยเดี๋ยวผมนี่แหละหายดึงเพื่อนครับดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนเตะไปครับพี่เตะไปเตะไปเตะไปเตะออกไป โอเค
เขาบอกว่าให้เรานำเจาะข้างในให้หน่อย
อ๋อได้ได้ได้ไปครับไปทุกคนรวมสามครับทุกคนรวมสาม
กลับมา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 ค่ะ
ไปรวมสามไปรวมสามไปรวมสาม
ทำไมทำไมผมก็โดนเตะออก
อ่าพี่ไม่ได้ทำคือเท่าแบบจับๆคือพี่ไม่ทำตีอะไรเลย
เจ้าบ้านมาเจ้าบ้านอยู่บนกระไดครับขึ้นมาเจอ
แต่ ไอ้กันมันบอกว่ามึงไม่ทำประโยชน์อะ
ไม่ไม่คือเราไม่ได้ตีไงไม่ได้กดตีพี่ต้องกดตีใส่ด้วยยัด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 ขึ้นไปครับพี่ยัดขึ้นไปดึงเพื่อนดึงเพื่อนเตะออกไปเตะออกไปเตะออกไปเราจะยัดสตาร์เซียสตาร์เซียยัดขึ้นมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาเร็วๆไหลขึ้นมาเร็วๆไหลขึ้นมาเร็วๆอย่าเต้นตรง
โด damage
ตายเยอะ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 เตะด้วยค่ะตายเยอะ
บันไดดึงเพื่อนครับดึงเพื่อน มาเลยมาเลยมาเลยเตะไปเตะไปเตะไปครับเตะไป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 ข้างหลังเตะไปข้างหลังเตะไปที่เหลือไหลไหลไปเสาที่เหลือไหลไปเสาที่เหลือไหลไปเสาครับไหลไปเสาดึงเพื่อนหน่อยครับดึงเพื่อนหน่อยรูนี้รูนี้แคบรูนี้แคบกด speed เค้กไหลมากด speed เค้กแล้วไหลออกมาไหลออกมาข้างหลังงัดแลนไปงัดแลนออกไปงัดแลนออกไปกด speed เค้กไหลมาข้างหลังวางแบ็คโฮเสกวางแบ็คโฮเสกวางแบ็คโฮเตะไปเยอะไปเยอะเตะเตะเตะดึงเดี่ยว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 ก่อนดึงเดี่ยวก่อนดึงเดี่ยวขึ้นมาแล้วก็เตะไปเอา auto แล้วก็เตะเอา auto แล้วก็เตะที่เหลือไหลขึ้นไปครับไหลขึ้นไปครับตรงบันไดไหลขึ้นไปครับตรงบันไดหน่อยเตะหน่อยเตะหน่อยข้างหลังตีเป็นล้านตีเป็นล้านเตะออกไหมเตะไหมเตะไหมพี่พี่เตะช่วยผมมาพี่โอเคเตะไปครับเตะไปเตะไปเตะไป เตะไปเตะไปเตะไปหมดเตะไปหมดไล่ชักท้ายไปหมดไหลไปเสานะครับไหลไปเสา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 ไหลมาเสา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 ครับเตะไปด้วยครับตามทางข้างหลังเตะตามทางให้ด้วยนะไหลไปครับไหลไปไหลไปไหลไปดึงเพื่อนหน่อยครับดึงเพื่อนหน่อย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 ดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนขึ้นมาแลนไปครับแลนสวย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 ดึงไปรอลงนะรอตกกด speed เค้กลงบันไดนะไปครับไปไปกด speed เค้กลงบันไดไปเล่นในเสาไปเล่นในเสาไหลเข้ามาในเสาไหลเข้ามาในเสาวาง แลนให้เต็มวางแลนให้เต็มไหลเข้ามาในเสาวางแลนให้เต็มเสาแล้วก็ดิดไปพี่ดิดไปดิดไปดิดไปไหลมาไหลมาไหลมาแทงไปเพื่อนตายเพื่อนตายดึงเพื่อนเพื่อนตายดึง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 เพื่อนครับเสกแบ็คโฮหน่อยเสกแบ็คโฮลงไปหน่อยแบ็คโฮไปตรงมุมหน่อยอ้าแบ็คโฮไปตรงมุมหน่อยพี่ไอ เตะเตะพี่เตะเตะเอาออโต้แล้วเตะเอาออโต้แล้วเตะด่วนเลยด่วนเลยเอาออโต้แล้วเตะเอาออโต้แล้วก็เตะเอาออโต้แล้วก็เตะ
เยอะจังเลย
เตะก่อนค่ะเตะก่อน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 
เอาขึ้นเราจะกด speed เค้กที่หนึ่งวิ่งไปหนึ่งเคลียร์หนึ่ง มากระไดตรงหน้ามาบอก
ตายไปน่ะกูนี่หว่า
ออกไป
ตายตรงไหนวะ
กด speed เค้กกด speed เค้กครับกด speed เค้กวิ่งออกไปกด speed เค้กแล้ววิ่งมาวิ่งออกมาเห็นรูยัดรูนะเห็นรูยัดรูไปเลยไม่มีออกซ้ายเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาสามเลี้ยวซ้ายมาสามเลี้ยวซ้ายมาสามสามเยอะสามเยอะสามเยอะไหลมาสามไหลมาสามไหลมาสามเลยไหลมาสามเลยมามามาไหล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 ทับลูซิเฟอร์ไปไหลทับลูซิเฟอร์ไปไหลไปครับพี่ไหลไหลลงมาไหลลงมาไหล
ข้างบนลงมาข้างบนลงมาค่ะข้างบนลงบันไดมา
ไหลลงมาจากบันไดพี่ไหลลงมาจากบันไดเตะไปครับเตะไปเตะไปออโต้แล้วเตะเตะไปหน่อยเตะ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 ไปเตะไปเตะเตะเตะแลนแลนแล้วก็แบ็คโฮเข้าไปข้างหน้าครับไหลไปข้างหน้าเรื่อยๆวิ่งไปชุบเพื่อนข้างหลังหน่อยข้างหลังไปเตะไปครับพี่เตะไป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 ไล่เคลียร์แล้วก็เตะไปไล่เคลียร์เตะไปเราจะรีบตรงสามไม่ต้องขึ้นไปนะไม่ต้องขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไปเล่นตรงสามเล่นตรงสามโซนเราเพื่อนตรงสามพอไล่เตะไปพี่ไล่เตะไปไล่เตะไปไล่เตะไปมาโซนตรงสาม
ใครเกิดใครเกิดแล้วเดินลงมาค่ะใครเกิดแล้วเดินลงมา
มาโซนตรงสามมาโซนตรงสามมาโซนตรงสาม พี่พี่พี่เฮ้ยมันมีหนึ่งหนึ่งจะมา
หนึ่งมาแคปิคอลแคปิคอล
มารับหนึ่งครับรับตรงหนึ่งหันหน้าไปหนึ่งหันหน้าไปหนึ่งเรามารับครับพี่ก็ไหลขึ้นมาครับไหลขึ้นมาค่อยๆไหลขึ้นมาค่อยๆไหลขึ้นบันไดมาค่อยๆไหลขึ้นบันไดมาวางแรงมาด้วยครับพี่วางแรงมาด้วยเสกเสกเรา back hold นะสามสองหนึ่ง back hold ไปข้างหน้า back hold ไปข้างหน้าเสก back hold ไปเสก back hold ไปเสก back hold ไป back hold ไปดิดด้วยครับพี่กดดิดไปกดดิดไปกดรีมูฟปั๊บไปดิดไปดึงเพื่อนหน่อยครับข้างหน้าข้างหน้าไปข้างหน้าไปถ้าไหลขึ้นมาดึงเพื่อนหน่อยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไหลขึ้นมาข้างหลังเตะไปครับข้างหลังเตะไปข้างหลังเตะไปข้างหลังเตะไปไหลขึ้นบันไดมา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 เล่นตรงหนึ่งครับไหลขึ้นบันไดมาไหลขึ้นบันไดมาไหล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 ขึ้นมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาไล่เคลียร์ไปไล่เคลียร์ไปดิดหน่อยครับดิดหน่อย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 ไหลมาไหลมาไหลมาทับอีกข้างหลังไหลไหลมาทับครับพี่ก้อนอีกไหลมาทับอีกครับพี่ไหลมาทับอีกสวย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  back hold ไป back hold ไปหันหน้าไป safe zone ครับหันหน้าออก safe zone อย่าลงไปเล่นบันไดนะหันหน้าออก safe zone ไล่เคลียร์ไปหันหน้าออก safe zone ไล่ไล่เคลียร์ไปไล่เตะหน่อยพี่ไล่เตะหน่อยไล่เตะไปหน่อย ไล่เตะไปหน่อยครับไล่เตะไปหน่อยอ่าพี่ปื้มดูตรงเสาไว้หน่อยพี่ เสาริมสุดดูเลย ดักอยู่ทางแคบใช่ไหม ไปครับไปไปรวมกันสามไปรวมกันสามไปรวมกันสามครับดึงเพื่อนขึ้นมาแล้วถอยไปรวมสามถอยเร็วๆเลยถอยเร็วๆเลยไปสามครับไปสาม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 ดึงเพื่อนแล้วก็ถอยไปสามครับดึงเพื่อนแล้วถอยไปสามถอยมาถอยมาถอยมาวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยขึ้นสามวิ่งไปเลยขึ้นสามวิ่งไปเลย ขึ้นสามวิ่งไปเลยครับกด speed เกมวิ่งไปเหมือนข้างหลังจะเข้านะไปสามก่อนนะไปสามแล้วก็หันกลับมาหนึ่งนะครับไปสามแล้วก็หันกลับมาหนึ่งนะหันกลับมาหนึ่งอย่าเพิ่งวิ่งขึ้นไปนะอย่าเพิ่งวิ่งขึ้นไปรวมกันตรงสามครับรวมกันตรงสามก่อน rebuff หน่อย rebuff ให้หน่อยครับที่นี่ที่นี่ rebuff ให้หน่อยเนาะ ไหลมาครับไหลมาสามก่อนไหลมาสามก่อนเหมือนจะมีฝั่งจากฝั่ง หนึ่งมาผมดูให้แป๊บ
ไปไหนตัว
รวมตรงสามครับรีตรงสามนะรีตรงสามหนึ่งไม่มีหนึ่งไม่มีหนึ่งไม่มีเตรียมขึ้นเลยเตรียมขึ้นไปหาลูซิเฟอร์เลยเตรียมขึ้นไปหาลูซิเฟอร์เลยครับเตรียมขึ้นไปหาลูซิเฟอร์เลย
มีเปิดไหลออกมาแล้วมีเปิดไหลออกมาแล้ว
รับลูซิเฟอร์นะรับลูซิเฟอร์รับลูซิเฟอร์ไหลขึ้นไปรับลูซิเฟอร์เลยอย่าเล่นข้างล่างนะครับอย่าเล่นข้างล่างใครขึ้นไปได้ขึ้นไปขึ้นไปเล่นข้างบนเลยขึ้นไปเล่นข้างบนเลยแล้วก็ไหลไปครับไหลไปค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไปดึงเพื่อนด้วย ตรงไหนมีตายเตะไปตรงไหนมีตายเตะไปข้างหลังเตะไปครับข้างหลังเตะไปตรงไหนไปข้างหลังเตะไปไล่เตะไปข้างหน้าไล่ฟันไปแล้วไล่เคลียร์ไปไล่เคลียร์ไปค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไปครับค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไปไปพี่ไหลไปไหลไปสวยสวยสวยดึงเพื่อนหน่อยครับดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเดี่ยวหน่อยตีใครตายโอเคไม่มีไหลครับเคลียร์ไปเคลียร์ให้หมดครับเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดไล่เคลียร์ให้หมดแล้วก็ไล่เตะไปไล่เคลียร์ให้หมดแล้วไล่เตะไปครับพี่ไล่เคลียร์ไล่เตะไปไล่เคลียร์ไล่เตะไปเลยปั๊มคิวปั๊มคิวไปไหลไปต้องถึงเสาเลยครับไหลไปจนถึงเสาเลยไหลไปจนถึงเสาเลยพี่ไหลไปให้ถึงเสาเลยไหลไปข้างหลังไหลไปครับข้างหลังไหลไปข้างหลังไหลไป เฮ้ยพี่อันท้ายอย่าแย่งผมเตะดิผมยังไม่ได้เตะเลย
แข่งแย่งกันเตะแล้วเหรอ
โอเคไหลไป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 ครับไหลไปเสาเลยไหลไปเล่นในเสาเลยไหลไปเล่นในเสาเลยครับไหลไปเล่นนัวในเสาเลยนัวในเสาเลยลงไปในเสาเลยครับลงไปในเสาแลนให้เต็มพื้นที่แล้วก็เล่นในเสาเลยไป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 เสกดิสด้วยนะครับกดดิสเรื่อยๆกดดิสเรื่อยๆกดดิสไปเล่นในเสาเลยครับกดดิสไปเล่นในเสาเลยเคลียร์ในเสาไปเลยแลนให้เต็มหน่อยครับแลนให้เต็มหน่อยตรงไหนไม่ใช่แลนเรางัดออกตรงไหนไม่ใช่แลนเรางัดออกเคลียร์ไปพี่เคลียร์ไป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 ให้ตายกดออกโยมเสากดออกครับกดออกแล้วเข้ามาใหม่นะไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งไหลไปเลยครับไหลไปเลยไหลลงไปเลยนะไหลลงไปเลยไหลลงไปเลยไหลลงไปเลยครับไหลลงไปเลย
โอ้ตีนเยอะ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 เตะหน่อย
ไหลลงไปครับไหลลงไปไหลลงไปเตะครับเตะได้เตะเตะได้เตะไหลลงไปเตะที่เตะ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 
มาแล้ว
เสกดิสเสกดิสไปเสกดิสไปเสกไหลขึ้นมาบางแบ็คโฮข้างหน้านะครับไหลขึ้นมาบางแบ็คโฮตรงเลขหนึ่งเลขสามหน่อยเลขสามเลขสามงั้นแรงลงไปนะพี่งั้นแรงลงไปนะ
สามเมตรแล้วคุณทีมเตะเร็ว
ไปเตะครับพี่เตะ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 
ทีมขาหนีข้าทำไม
ก้อนไปก้อนหนึ่ง
ไปก้อนหันไปหนึ่งหันไปหนึ่งหันไปหนึ่งทุกคนหันไปหนึ่งครับหันไปหนึ่งแล้วไหลไปหนึ่งหันไปหนึ่งแล้วไหลไปหนึ่งหันไปหนึ่งแล้วไหลไปเลขหนึ่งครับไปไหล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 ไปไปยับไปก้อนไป
สิบวิสิบวิสิบวิ
ไปไปไปสิบวิไหลไปไหลไปไหลไปไล่เคลียร์เลยพี่ไล่เคลียร์ไปเลยไล่เคลียร์ไปเลยสิบวิสิบวิเต็มที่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 เล่นเต็มที่เต็มที่ฟันไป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 